อ่ะนะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้น ด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถจักรยานยนต์ YAMAHA FINO เกแยกคันนี้นะครับ ก็คือรถคันนี้เนี่ยนะครับทางเจ้าของเนี่ย เขาโทรศัพท์มาคุยกับครูเมื่อวานนะครับเมื่อวานคือวันจันทร์ ว่ารถของเขาเนี่ยมีปัญหา แล้วเขาก็ซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันก็ยังสตาร์ทไม่ติด จากการสอบถามครูก็ถามว่าไอ้คำว่าสตาร์ทไม่ติดเนี่ยคือเครื่องมันหมุนไหมก็ได้คำตอบว่าเครื่องมันหมุนแต่มันไม่ติด นะแล้วก็ถามว่ารถเนี่ยมันเป็นรถมือหนึ่งรถมือสองก็บอกว่าเป็นรถมาจากหลานชาย นะครูไม่เห็นสภาพครูก็ไม่รู้นะมันเกิดจากอะไร แล้วก็วันเนี้ยที่เป็นวันอังคาร เมื่อตอน สิบเอ็ดโมงเนี่ยคือครูเข้าประชุม แล้วก็ออกจากห้องประชุมมาเนี่ยประมาณสัก เที่ยงสี่สิบ นะครับพอเดินออกจากห้องประชุมมามาถึงหน้าห้องเรียนครูเนี่ยครูก็มองเห็นรถ YAMAHA FINO คันเนี้ยมาจอดรอ แต่ตอนที่เขามาจอดรอเนี่ยนะครับคือเปลือกและชุดสีตรงข้างหลังเนี่ยมีนะตรงนี้มีหมดแต่ว่าข้างหน้าตรงเนี้ยตรงหน้ากากนี่ไม่มี นะครับตรงเนี้ยมีครบหมดเลย นะ ครูก็ยังไม่เห็นเจ้าของนะครับครูก็เลยมา นั่งกินข้าวกลางวันก่อนเพราะมันเที่ยงสี่สิบเพิ่งออกจากห้องประชุม กินข้าวไปได้ไม่กี่คำเจ้าของเขาก็ เดินเข้ามาในห้องนะมาบอกว่ารถที่คุยกับครูเมื่อวานเนี่ย วันเนี้ยเอามาให้ครูตรวจสอบ ครูก็เลยบอกลูกศิษย์กับพี่ปุ้ยว่าให้เข็นรถฟีโน่คันเนี้ยมาจอดด้านหลังห้อง นะมาจอดอยู่ตรงตำแหน่งเนี่ยแหละจุดเนี้ยนะครับ พอมาจอดตรงจุดนี้เสร็จปุ๊บครูก็ให้เขาตั้งขาคู่ แล้วก็ลองให้เขาเนี่ยทำการสตาร์ท
อลูมิเนียมอ่ะมันจะ
สตาร์ทมือนะครับสตาร์ทเท้าใช้ไม่ได้สตาร์ทเท้าลูด
เห็นว่าอัด
ก็ครูก็นั่งกินข้าวไปด้วยนะแล้วก็ให้ให้ลูกศิษย์ทำงานไปด้วย ก็ปรากฏว่าพอสตาร์ทเนี่ยคือเครื่องยนต์มันหมุน แต่มันสตาร์ทไม่ติด แล้วฟังจากการหมุนของเครื่องเนี่ยนะครับก็คือรอบหมุนปกติ เพราะว่าทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ซื้อแบตเตอรี่ซื้ออะไรมาเปลี่ยนของเขาไปหลายอย่างแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเครื่องยนต์มันหมุนแต่มันสตาร์ทไม่ติด ครูก็บอกลูกศิษย์ว่าให้ถอดหัวเทียนมาเช็คประกายไฟ ก็ถอดหัวเทียนมาเช็คก็มีประกายไฟออก แต่พี่ปุ้ยเขาก็บอกว่าไฟมันออกโดดแบบสเปะสปะโดดไม่ดี ก็ไปเอาหัวเทียนสำรองหัวเทียนเก่านะหัวเทียนสำรองใช้สำหรับติดเครื่องเนี่ย มาลอง ก็ไฟเนี่ยออกดีขึ้น แต่ก็ยังสตาร์ทไม่ติด นะครับหลังจากนั้นครูก็ ให้เขามาเช็คก๊อกน้ำมันนะครับสิ่งที่เจอก็คือสภาพรถเนี่ยมันอย่างเคลอะ แต่ก๊อกน้ำมันเนี่ยมันยังค่อนข้างขาวๆนะครับนะขาวๆใหม่ๆ เห็นไหมฮะนี่ก๊อกน้ำมันมันมันตรงข้ามกับสภาพรถเห็นไหมครับจริงๆก๊อกมันก็น่าจะเขอะด้วย ก็ให้ลูกศิษย์เนี่ยนะครับเช็คก๊อกน้ำมันนะสตาร์ทเช็ค ถอดสาย vacuum มาเอาเปล่าเอาปากดูดเช็คก็น้ำมันก็ไหลมาตามปกติ นะก๊อกไม่เสีย เปิดเบาะเปิดฝาถังดู นะครับ เกน้ำมันเนี่ยนะครับขึ้นไปเต็มเกเดี๋ยวครูขออนุญาตนะครับ นะเกน้ำมันเนี่ยขึ้นมาถึงตัว F เลยนะครับ นะขึ้นมาที่ F คือฟูล นะพี่ปุ้ยยังเข้าใจว่า น้ำมันเต็มถัง แต่พอครูให้เขาเปิดเบาะ อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตนะครับเดี๋ยวครูลูกกุญแจก่อน นะ เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ อ่า นะแต่พอครูให้เขาเปิดเปิดเบาะเปิดฝาถังดู มีน้ำมันอยู่แค่ประมาณสักนี่นี่ข้อหนึ่งข้อนิ้วนะครูจิ้มให้ดูนะครับนี่เห็นไหมนี่ ยังไม่มีน้ำมันติดปลายนิ้วครูเลย ก็มีน้ำมันอยู่ประมาณสักครึ่งถัง แต่ว่าเกน้ำมันเนี่ยมันแจ้งว่าเต็มถังนะอ่าไม่เป็นไรนะครับ เช็คละมีน้ำมัน ก๊อกน้ำมันทำงานได้นะครับ หลังจากนั้นครูก็ให้เขาเปิดตรงส่วนตรงนี้นะครับอ่า เพื่อจะมาตรวจสอบระยะห่างวาล์ว นะครับพอเปิดมาส่วนตรงนี้ปุ๊บก็คือคาร์บูเรเตอร์เนี่ยคือเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ อันนี้คือเจ้าของรถเนี่ยเขาเปลี่ยนแล้วเขาใส่มาเองนะครับ ตรงฝาปิดตัวตั้งวาล์วทั้งไอดีทั้งไอเสีย มีรอยโดนสกัดมาอยู่แล้วอันนี้ไม่ว่ากันนะครับเพราะเราไม่ได้ทำนะฮะ ครูก็จะมาเช็คระยะห่างวาล์ว นะทีเนี้ยเวลาจะตรวจสอบพวกคาร์บูเรเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครูก็บอกลูกศิษย์ว่ารื้อเปลือกรื้อหม้อกรองออกไปด้วย อันนี้คือสภาพหม้อกรองอากาศเขาไส้กรองอากาศเขานะครับ อ่าไม่เป็นไรนะครับ ครูก็หมุนเครื่องยนต์ไปที่ศูนย์ตายบนวาล์วอัดสุด แล้วครูก็มาทำการเช็คระยะห่างวาล์ว ก็ระยะห่างวาล์วเนี่ยวาล์วไม่ยันนะครับไม่ได้ยันแบบสนิทวาล์วเนี่ยยังมีระยะห่างอยู่แต่จากการประเมินด้วยการขยับเบื้องต้น ย้ำนะครับ จากการประเมินเบื้องต้น ระยะห่างวาล์วไม่ได้ตามมาตรฐานแต่ไม่ได้ยันสนิท นะครูเลยยังไม่ได้ปรับตั้งวาล์ว ไปดูที่คาร์บูเรเตอร์ที่เขาเปลี่ยนมานะครับอันเนี้ยเป็นคาร์บูเรเตอร์ของเทียม นะอันนี้คือครูขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับเพราะครูไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเขียนว่า เอ็น เจ Racing นะครับ อ่า ทีเนี้ยรถคันเนี้ย เดี๋ยวครูขออนุญาตเดินมานะครับรถคันเนี้ย มันเป็นฟีโน่เกแยก มันจะมีตัว ที พี เอส Sensor นะ นี่นะมีตัว ที พี เอส Sensor จะมีปลั๊กเสียบ แต่คาร์บูเรเตอร์ที่ทางเจ้าของเนี่ยเขาซื้อมาเปลี่ยนเนี่ย มันเป็นคาร์บูเรเตอร์รุ่นที่ไม่มีตัว ที พี เอส เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เสียบปลั๊กนี้กลับไป พอไม่ได้เสียบปลั๊กนี้กลับไปเกิดอะไรขึ้นอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า เดี๋ยวครูขออนุญาตปิดสวิตช์กุญแจนะปิด อ่าเดี๋ยวพอครูปิดสวิตช์กุญแจเข็มเกน้ำมันมันจะตก เนี่ยนะมันจะค่อยๆตก แล้วให้สังเกตดูที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับเมื่อสักพักฝนมันตกหน้าปัดจะเปียกๆหน่อยนะครับ ให้คุณดูที่หลอดนี้นะครับหลอดสัญลักษณ์เครื่องยนต์เนี่ยนะครับนะหลอด Engine Check ครูเปิดสวิตช์กุญแจ อ่าเห็นไหมครับ <coughs> ไอหลอด Engine Check ที่ปลายนิ้วชี้ครูมันติดกับพริบโชว์โค้ดโชว์รหัส ว่า เกิดจากการที่ เราไม่ได้เอาปลั๊ก ที พี เอส เนี่ยเสียบกลับเข้าไป ทีนี้ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคาร์บูเรเตอร์ของเทียมมันก็ไม่มี ปลั๊กที่จะให้ไปเสียบที่คาบูอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอครูตรวจสอบไปในเบื้องต้นหมดละวาล์วไม่ยันน้ำมันมีก๊อกไม่เสีย คาร์บูเรเตอร์คือเขาติดตั้งมาอย่างนี้เลยนะครับครูยังไม่ได้ไปถอดหรือไปขยับอะไรนะครับ อ่า ครูก็มาลองติดเครื่อง เดี๋ยวสักครู่นี้ อ่านะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตตั้งกล้องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปติดเครื่องให้ดู นะ พอมาตรวจสอบทุกอย่างแล้วนะครับมันก็สมบูรณ์ดีในระดับหนึ่งครูก็เลยลองเอามือครูเนี่ย มาปิดปากคาบู เปิดสวิตช์แจบีบเบรกสตาร์ท มันติด นะครับมันติด แล้วมันก็เดินเบาได้เร่งได้ แต่พอครูเอามือออก ทีแรกมันจะเดินเบาไม่ได้แล้วเวลาเร่งมันวอด ทีแรกนะครับย้ำนะครับว่ามันไม่ติดนะต้องมือไปอังปากคาบู นะครับแล้วมันถึงติดติดแล้วเร่งแล้วมันวอดถ้าเอามือออกจากปากคาบูเนี่ยมันจะวูบวูบดับแต่ตอนเนี้ยมันติดแล้วเดินเบาได้ แล้วตอนที่ติดครั้งแรก จะมีควันพ่นออกมาจากท่อไอเสีย ลักษณะคือเป็นเขม่าค้างเก่าๆ อ่าครูปิดสวิตช์แจนะดับเครื่องเดี๋ยวครูสตาร์ทใหม่โดยไม่เอามือไปอังที่ปากคาบูนะครับอ่า เปิดสวิตช์แจบีเบรกสตาร์ท อ่าติดได้ง่าย ทีนี้เดี๋ยวครูจะลองเร่งเครื่องโดยไม่เอามือไปอังที่ปากคาบูนะครับอ่า เนี่ยเห็นไหมครับ พอเร่งมันจะวูบวูบเร่งไม่ขึ้น แต่เดี๋ยวถ้าเกิดครูมือไปอังที่ปากคาบู แค่ไปอังปากปากมันนะครับไม่ได้ปิดนะครับ เห็นไหมฮะ
อาจจะติดกันอย่างเดียว
อ่า
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนี้บอกว่ารอ
อ่า ทีเนี้ยพอเวลาครัวมือไปอังที่ปากคาบูเนี่ยมันจะเร่งติดมือได้เกือบปกติ อ่าทีนี้ปัญหามันเป็นที่อะไรล่ะ ไม่ได้ใส่ไส้กรองอากาศไม่ได้ใส่หม้อกรองมันก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรขนาดนี้นะเพราะว่าแค่บิดคันเร่งตัวเปล่า แล้วก็ไม่ได้บิดแบบรุนแรงคล้ายๆแค่บิดคันเร่งไต่ความเร็วขึ้นไป สมมุติต่อไปว่าถ้าเกิดเจ้าของรถเขาใส่คาร์บูเรเตอร์ลูกนี้เข้าไปแล้วมันติดได้เดินเบาได้ แล้วด้วยสภาพไส้กรองอากาศเขาที่เป็นอย่างเงี้ย มันจะวิ่งออกไหม นะครับ เพราะนั้นตรงเนี้ยก็คืออยากจะฝากไว้ว่า เวลารถมันมีปัญหาเนี่ย นะเขาก็บอกว่าเขาก็ดู YouTube ช่องครูเนี่ยแหละ เขาเลยโทรมามาติดต่อเอารถมาซ่อม คือดูได้แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดกับรถของเราหรือเป็นแบบ รถที่ครูทำลงคลิปก็ได้ นะ มันมีปัญหาควรไปตรวจสอบแล้วตรวจสอบให้ชัวร์แล้วค่อยเปลี่ยนอะไร นะไม่ใช่ว่า พอสงสัยแล้วเปลี่ยนอะไรเลย จากการสอบถามครูก็ถามเขาว่าแล้วซื้อคาร์บูเรเตอร์ลูกนี้มาเท่าไหร่ก็บอกซื้อมาลูกละสามร้อยบาท นะส่วนสามร้อยมันจริงหรือเปล่ามันถูกมันแพงครูไม่ได้อยู่ในวงการในตรงนี้ครูก็ตอบไม่ได้ แต่รู้ว่าถ้าเป็นคาร์บูเรเตอร์แท้ของมันเนี่ย ลูกหนึ่งก็เป็นพันนะนะครับเพราะเป็นรุ่นที่มี ที พี เอส นะเดี๋ยวครูพาไปดูคาร์บูเรเตอร์ติดรถนะครับลูกศิษย์เขาถอดเช็คอยู่ สักครู่ อ่านะครับอันนี้คือคาร์บูเรเตอร์ที่ มันเป็นคาร์บูคาร์บูเรเตอร์ติดรถเนี่ยนะครับมันจะมีตัว ที พี เอส sensor เนี่ยนะครับตัวเนี้ย ทีนี้จากการที่ถอดออกมาเอาแผ่นไดอะแฟรมให้ครูหน่อย แผ่นไดอะแฟรมไม่ใช่ไดอะแฟรมที่ลูกชักลูกเร่งนี่นะครับ เนี่ยเขาลักษณะเหมือนว่ามีการไปถอดมาประกอบมาแต่ว่าตอนประกอบเนี่ย เขาใส่ตำแหน่งแผ่นไดอะแฟรมเนี่ยตรงร่องตรงเนี้ยมันไม่ได้ลงร่องตามขอบ เนี่ยแผ่นไดอะแฟรมมันจะเบี้ยวๆเสียทรงไปละนะครับ อ่าได้ตรวจสอบไหมฉีกขาดหรือเปล่า
ไม่ฉีกขาด
อ่าไม่ฉีกขาดแต่ให้เราสังเกตต่อไปว่าอันนี้ถอดมามันหลุดลุ่งลิ่งอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
หลุดเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่มาก็ลุงลิงแล้ว
อ่าเนี่ย ไอตัวล็อกเข็มเร่งเนี่ยกับเข็มเร่งเนี่ยเนี่ยหลุดลุ่งลิ่งเนี่ยถ้าครูคว่ำลงเนี่ยก็หลุดออกมาละ นะ เข็มคอดกิ่วพร้อมขาดหรือยังอ้าวยังยังดูดีในระดับหนึ่ง อ่าไดอะแฟรมลิ้นตัดอากาศ อ่าแบใส่มือครูมาเลย
สปริง
ไดอะแฟรมลิ้นตัดอากาศนะครับ สภาพเคลอะเคลอะ อ่าตรงเนี้ย
หลุดแล้วครับ
ตรงตรงนิ้วนิ้วโป้งครูเนี่ยจะมีรอยเหมือนปริหรือฉีกขาดอยู่หน่อยนึง แล้วไดอะแฟรมลิ้นตัดอากาศรุ่นนี้จะมี O-ring อ่า O-ring ใส่มาที่มือครูเลยนี่นะครับ จะมี O-ring ด้วยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดว่ายามาฮ่าบางรุ่นเนี่ยแผ่นไดอะแฟรมลิ้นตัดอากาศไม่มี O-ring แล้วคาร์บูเรเตอร์รุ่นอื่นของยามาฮ่าจะไม่มี O-ring นะครับ เวลาไปทำงานก็ไปดูเอาที่หน้างานด้วย อ่ะตำแหน่ง เนี่ยนะครับ ตำแหน่งที่อยู่ของลิ้นตัดอากาศ ตรงนี้ไดอะแฟรม ตรงนิ้วชี้ครูตรงเนี้ย O-ring ตัวเล็กนะครับอ่ะขึ้น ไดอะแฟรมน่าจะเปื่อยไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูสภาพภายในนี่ ยังเคอะ เนี่ยนะครับสภาพ อ่าเดี๋ยวครูจะให้ลูกศิษย์เนี่ยนะครับ เขาเพิ่งจะเรียนเรื่องคาร์บูเรเตอร์จบไปนะครับ แล้วก็ฝึกล้างคาร์บูเรเตอร์ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะให้เขาโชว์ฝีมือล้างคาร์บูเรเตอร์ แต่ครูไม่ได้มาทำคลิปล้างคาร์บูเรเตอร์ให้ดูนะครับ จะให้ลูกศิษย์เขาโชว์ฝีมือที่เรียนไปเนี่ยให้เขาปฏิบัติ ล้างทำความสะอาดมาให้อย่างดีเลย แล้วก็จะเอาคาร์บูเรเตอร์ลูกเนี้ยกลับไปติดตั้งที่รถเขาอย่างเก่า นะครับ ส่วนตัวไดอะแฟรมเข็มเร่งกับลิ้นตัดอากาศเนี่ย เดี๋ยวจะให้เจ้าของเขาพิจารณาดูอีกทีนึงว่าเขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนอย่างไร เพราะตอนเนี้ยจากรถที่เขาเอามาให้ครูที่มันสตาร์ทไม่ติดเนี่ย คือครูทำให้มันติดได้แล้วนะครับ แต่ติดแล้วใช้งานได้ไม่ได้มันคืออีกประเด็นหนึ่ง อ่าเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับ FINO เกแยกสตาร์ทไม่ติด ก็ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวครูมาทำคลิปให้ดูต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามรับชมจนจบ สวัสดีครับ